ร้อนแรง เหงื่อแตกฟิตเลย พริกวันนี้ก็จะเป็นพริกเหลืองพริกแดง กระเทียม ก็จะมีหมูสับนะครับ ถั่วฝักยาว น้ำมันหมู ร้อนแล้ว ใส่เลย หมู ใส่หมูไปแล้วนะครับ ถั่วฝักยาวตามเลย น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาล ใบมะกรูดฉีก ร้อนแรง เหงื่อแตกฟิตเลย อ่ะโอเคปรุงรสไปนานใช้ได้แล้วพอ ปิดไฟ ตัดใส่จาน หมูสับผัดพริกสดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ โอ้กิน <laughs> ให้เช่ยจามกันทั้งบ้านเลยนะครับนี่ หมูสับผัดพริกสดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่ก็ถ้าใส่ใบกะเพราลงไปนี่ก็ผมก็จะโดนด่าทันทีเลยนะครับ ก็จะเป็น ผัดกะเพราใส่ถั่วฝักยาว โดนด่าแน่นอน ก็เลยเอามาทำเป็น ผัดพริกสดนะครับใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่ใบมะกรูด นี่ครับเป็นไงครับ